พิกัดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือซอยวัดมหาวงษ์ สำโรงกลางเมืองพระประแดง นะฮะตรงเข้าไปหน่อยก็เป็นวัดมหาวงษ์แล้วนะฮะสวัสดีทุกท่าน วันนี้ CHANAVEE จะพาท่านมาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดยอดอีกจุดหนึ่งของโซนนี้ซึ่งผมบอกเลย ใครหลายๆคนที่อยู่มา ยี่สิบสามสิบ ปีในโซนนี้บางทียังไม่รู้เลยนะครับแต่มันคือสิ่งที่ Amazing จริงๆตาม CHANAVEE มานะครับ โรงไม้เสียดำอันนี้ก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะฮะแต่อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ตาม CHANAVEE เลย CHANAVEE พาเดินเข้าไปข้างในเลย คือที่ผมสันนิษฐานนะก็คือว่าเมื่อก่อนตรงโซนเนี่ยทั้งหมดอะ น่าจะเป็นที่วัดก็เหมือนพระประแดงบ้านเราอะนะส่วนใหญ่ก็เป็นที่วัดทั้งนั้นแต่ผมว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน นะฮะ ตรงเข้ามาให้สุด นะฮะ โลไม้เสียดำทั้งหมด <laughs> นี่ ตรงนี้เลย พี่เอกรออยู่ นะ พี่เอกสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
ติดไมค์ให้พี่เอกอีกรอบนึงก่อน ขอบคุณพี่เอกอีกครั้ง
ได้ครับ
คือมาโซนนี้นึกถึงใครไม่ออกนึกถึงพี่เอกแล้วนะครับพี่เอก
ครับ
ด้านหลังเราคือสถานที่อะไรตรงนี้พี่
คือเป็นโบสถ์บนครับโบสถ์ที่องค์หลวงพ่อบัวขาวประทับอยู่ตรงนี้ครับ
หลวงพ่อบัวขาว
ครับผม
พระอุโบสถหลังเก่าหรือว่าเรียกโบสถ์บน
ใช่ครับ
และแต่ที่ผมงงเรื่องนึงทำไมถึงเรียกว่ามหาอุดอะไรมันคืออะไรพี่เอก
อ๋อโบสถ์มหาอุดครับคือยุคเก่าคือจะมีทางเข้าออกแค่ด้านหน้าด้านหลังไม่มีจะปิดตายเลยครับ
อ๋อก็คือพระอุโบสถโบสถ์ทั่วไปที่เราเห็นก็จะมีออกได้หน้าหลัง
ใช่ครับ
แต่เราก็คือแบบดั้งเดิมเข้าได้เฉพาะด้านหน้าด้านหลังไม่มีเขาเลยเรียกว่าโบสถ์มหาอุด
ใช่ครับ มหาอุด ครับผม
ด้านหน้าจะมีประวัติท่านอยู่
คร่าวๆอ่าใช่ครับประวัติหลวงพ่อบัวขาว
อ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน
ได้เลยครับ
นะครับวัดมหาวงษ์สร้างขึ้นเมื่อปีพระพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหน้านภาลัยรัชกาลที่สอง
ครับ
นะครับโดยตั้งอยู่ที่ริมคลองมหาวงษ์
ครับ
มีพระอุโบสถมหาอุดก็คือตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มีพระประธานในพระอุโบสถชื่อพระนามท่านคือ
ใช่ หลวงพ่อบัวขาว
หลวงพ่อบัวขาวเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับหลวงพ่อบัวขาวเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปั้นปิดทองเก่าที่ศักดิ์สิทธิ์อายุประมาณสามร้อยปี เดิมตรงเนี้ยมีศาลาประดิษฐานหลวงพ่อพระศรีอริยเมตไตรและมีศาลาที่ใช้เรียนหนังสือแล้วก็มีกุฏินะครับโดยรอบเนี่ยจะเป็นป่าช้าเก่าเฮ้ยจริงเหรอพี่
ใช่ครับ
โดยรอบนะเป็นป่าช้าเก่าแต่เขาไม่ได้มีจดบันทึกเจ้าว่าอะไรว่ามี
ใช่ครับครับ
กี่องค์กี่รูปแล้วแล้วเขาไม่ได้จดนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็พระที่มาอาศัยอยู่ก็ว่ามีใครบ้างเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับต่อมาเมื่อถึงปีพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราก็ได้ย้ายที่ตั้งไปอยู่ริมคลองสำโรงก็คือที่ตั้งวัดปัจจุบัน นะฮะ จึงเริ่มตั้งเจ้าอาวาสรูปแรกอย่างเป็นทางการนะครับมีการกล่าวกันว่าหลวงพ่อบัวขาวเนี่ยท่านชอบการบูชาด้วยปลาตะเพียนปลาตะเพียนคือปลาตะเพียนสดๆในตลาดหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นปลาตะเพียนสารครับ
อ๋อปลาตะเพียนสารแบบดั้งเดิมเลย
ใช่ครับที่ว่าให้เด็กเล่นบนเปลนะครับ
อ๋อหรือจะเป็นหรือจะบนเป็นเบาะเด็กก็ได้นะครับก็จะได้ผลสำเร็จ
ใช่ ครับ
ดังนั้นจึงเป็นประเพณีที่ผู้ที่มาแล้วเนี่ย ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ต้องนำปลาตะเพียนปลาตะเพียนสารมาไม่ใช่ปลาตะเพียนสดนะ <laughs> ปลาตะเพียนสารนะครับแล้วก็จะสำเร็จผลตามปรารถนาจึงเป็นมงคลอย่างยิ่งกับผู้ที่ได้มาบูชากราบไหว้โชคดีทั้งไปและกลับรับทรัพย์ทั้งกลับและไปสุขสมหวังดังความปรารถนาและตั้งใจและนี่ก็คือโบสถ์บนนั่นเอง
ครับผม
จุดไขแม็กแล้วของรายการเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
กล้องมานี่ก่อน สวัสดีครับพี่เอกแนะนำบุคลากรหน่อย
อ๋อนี่สุดยอดครับทีมงานคุณออสครับ
สวัสดีครับพี่ออสครับแต่ละท่านเอาทีละคนเลย
ให้คุณออสแนะนำเลยครับ
ค่ะ อันนี้พวกน้องๆที่มาช่วยกันทำงานโบสถ์บนนะคะวันนี้เราจะทำความสะอาดโบสถ์เพื่อติดในงานทำงานของหลวงพ่อบัวขาว
ครับ อ๋อ อันนี้ชื่ออะไรพี่เขา
นะคะ อันนี้คุณกิติชน
คนนี้ครับ
อันนี้คุณปราณีนะคะ
สวัสดีครับ
อยู่หมู่เก้า อันนี้ของคุณ
อันนี้หนูมากับเขาหนูมากับเขา
เอ่อ มากับคุณอ่าเป็นเพื่อนกับคุณปราณีมาช่วยกันทำแล้วยัง
บุคลากรของวัดเรา
ของเรายัง
ส่วนหนึ่งมีเยอะ
ยังมียังมีเยอะค่ะ เดี๋ยวจะมาช่วยกันทำงานดิฉันเตรียมข้าวอาหารข้าวข้าวหวานมาสำหรับทานกันตอนกลางวันให้เรียบร้อย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดหลวงพ่อบัวขาวกันค่ะ
โอเค แต่อย่างนี้ไงผมขออนุญาตเข้าไปทำรายการข้างในก่อนนะครับผม
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญได้เลย
บุคลากร ผมบอกเลยว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันมีมากมายแต่ถ้าไม่มีบุคลากรมันก็จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลาผมจะถือว่าบุคลากรเหล่านี้มีความสำคัญของพื้นที่ชุมชนตรงนั้นเหมือนกัน จำเป็นรายการอื่นไม่ทำแต่ผมจะทำบุคลากรสำหรับผมสำคัญที่สุด นะครับ ประตูเข้าออกได้สองทางใช่ไหมพี่
ครับผม
แต่ใครจะใครจะถือเข้าทางนี้ก็ได้ นะเพราะเขาจะเขียนไว้ทางเข้าทางออกนั่นเอง อ๋อภายในพระอุโบสถโบสถ์บนเราเนี่ยจะมีการบูรณะตลอดใช่ไหมครับ
ครับทุกปีครับ
อ๋อโอเค สาธุท่านสมาชิก พี่เอกเชิญนี้ครับพี่ พี่เอก นี่คือ
องค์หลวงพ่อบัวขาวองค์จริงนะครับ <laughs> องค์เดิมเลย
โอ้โหมัน
ก็อย่างที่อย่างที่อ่านป้ายแล้วอายุกว่าสามร้อยปีแล้วแต่รัชกาลที่สอง
ต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่ครับ ซึ่งพื้นที่เนี้ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักเขาจะเขาจะแอบอยู่ข้างในไง
ไม่รู้ผมเลยต้องเริ่มรายการจากด้านหน้าและเดินเข้ามา
โอ้ขอบคุณมากครับทีครับ
เอาอย่างนี้ก่อนใครที่จะมาเนี่ยเอ้าแล้วมันจะมีที่จอดรถเหรอมันจะมีคำถาม
ครับ
มันจะมันสามารถจอดตรงไหนแล้วเดินมานิดหน่อยได้ไหมพี่
คือลานจอดอยู่ข้างโรงเรียนวัดมหาวงษ์เลยครับจะเป็นลานดินแล้วขี่มาตรงโค้งเนี่ยจะเห็นซ้ายมือขึ้นไปจอดได้เลย
ไอ้ตรงที่เขาเขียนว่าปากซอยทองเหลืองอะไรนั่นหรือเปล่าอ๋อมันจะมีร้านอยู่อันนั้นก็คือที่วัด
ใช่ครับใช่ ที่ที่วัดใช่ครับ
ทั้งหมด จอดเลยแล้วก็เดินอีกมากระจึงนึงออกกำลังกายนิดเดียวเดินนิดเดียวแล้วก็มาได้เลยแต่มันจะมีคำถามมันจะเปิดตลอดเวลาเหรอโบสถ์บนเราพี่
ครับ ปิดครับแต่ถ้ามีความประสงค์จะมา มากราบไหว้มาขอพรน่ะจะมียามดูแลอยู่ตรงหน้าโรง
อ๋อมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่หรือไม่งั้นขออนุญาตทางวัดก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ย้ำ เขาจะปิดเปิดเฉพาะกิจเท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับแต่เราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมาทำความสะอาดดูแลเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ครับผม
โอ้โห ให้ตากล้องเข้ามาดูเลยดีกว่ามันพี่เอกเอาพูดจากใจเลยนะ
ศิลปะยุคเก่าหน้าตาแต่ ด้านในเป็นประมาณเหมือนกับโครงไม้ไผ่ครับแล้วปั้นด้วยปูน คือยุคนั้นเลยครับ
บอกคำเดียวว่าสวย เข้ามามันขนลุกพี่เอก
แล้วก็จะมีปลาตะเพียนเนี่ยดูเยอะแยะเลย
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวบางคนบอกให้ฟังให้ฟังผ่านๆปลาตะเพียนโอ้โหยกมาเป็นโลเป็นเข่งไม่ใช่นะ
นี่แหละครับ
ปลาตะเพียนสารแล้วดูดินี่คือสิ่งที่เขาบนไว้ใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับมาแก้บนบ้างมาถวายบ้างครับและเอ่อนั่นแหละพอจะมีการเคลียร์ทุกปีนะฮะ เคลียร์คือเปิดจำหน่ายให้คนไปบูชาที่บ้านพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าสำโรงเนี่ยมาเยอะแยะ
อืม อ๋อเอานำไปบูชาแล้วก็งบ
มามา ไปแขวนที่ร้านครับ
แล้วก็เอ่อการร่วมบริจาคครั้งนั้นก็เอามาบูรณะอะไรดูแลต่อไป
ใช่ครับใช่ครับ
ตื่นเต้นเลย <laughs> ท่านดูไม่ใช่น้อยๆนะพี่เอก
เยอะครับปีนึงเยอะมากมากันเยอะครับ
โอ้สุดยอดแล้วปกติที่นี่เขาจะมีงานประจำปีอะไรไหมพี่
มีครับมีครับช่วงตรุษจีนของทุกปี
อ๋อก็ประมาณว่าทุกทุกๆเดือนกุมภาพันธ์ช่วงตรุษจีน
ครับผม
เดี๋ยวจะมีงานตรงนี้เลย
งานประจำปีหลวงพ่อบัวขาวนะครับจัดสองวันทุกปี
อ๋อ ของเราก็ยังไม่รู้ on air หลังหลังตรุษจีนหรือก่อนตรุษจีนแต่เอาเป็นว่าตรุษจีนท่านได้ชมความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แน่นอนอ่ะพี่เอก
ครับ
คือ โหมันไม่ขนลุกพี่เอกผมทำรายการมาทั่วทิศทั่วไทยเฮ้ยที่นี่แบบเฮ้ยสุดจริงๆปกติเขามาขอเขามาขอเรื่องอะไรกัน
โชคลาภนะครับเด่น
อ๋อ
เด่นด้านโชคลาภนะครับหลวงพ่อบัวขาว
ซึ่งจะต่างจากองค์พระศรีอานเราด้านที่วิที่องค์มณฑป
ต่าง ครับต่าง
อันนั้นจะขอเรื่องงานเรื่องการ
เรื่องการงาน
แต่หลวงพ่อบัวขาวเรา
โชคลาภครับโดยตรงแท้จริงเลย
เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวผมจะมาขออันนี้คือโชคลาภและเราก็บนบานด้วย
ปลาตะเพียนสารนะครับ
ปลาตะเพียนสาร
ครับ
สุดยอดจริงๆอ่ะ มัน คือท่านเห็นแค่นี้นะท่านจะบอกสวยแต่ถ้าท่านมาเจอของจริงท่านจะ
ต้องต้องอยากเชิญชวนเข้ามาสัมผัสดู
พี่เอกเชิญชวนท่านผู้ชมเลยพี่เอก
ครับเชิญชวนเลยครับเพราะว่า เราจะจัดมีงานประจำปีถ้าอยากจัดสวยงามมากคือคนจะเยอะ เอ่อช่วงตรุษจีนอย่างที่พี่บอกนะครับของทุกปีมาเจอแน่นอนงานเราเปิดสองวันแล้วเราเปิดถึงสามทุ่มครับ
ครับ อ๋อตั้งแต่เช้าถึงสามทุ่มเลย
ใช่ครับว่าคนจะเลิกงานก็จะมากันตลอด
อืม อืม
ส่วนใหญ่นี่แหละมาขอโชคลาภกันแล้วก็มาแก้บนกัน
อย่าลืมปลาตะเพียนท่านชอบนั่นเองยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากๆเลย
ใช่ครับ
แนะนำพี่เอกอีกทีพี่เอกขอชื่อนามสกุลจริงๆเลยตำแหน่งอะไรทำอยู่อะไรที่นี่พี่
เอ่อชื่อจริงนะครับจตุรพัฒน์ทรัพย์เนกชื่อเล่นเรียกชื่อว่าเอกว่าทิศเอกนะครับคนพื้นที่เรียกทิศเอกกันแล้วก็ก็คือเป็นศิษย์วัดมหาวงษ์ครับ
ครับ ของจริงเพราะผมกับพี่เอกก็คือเด็กวัดด้วยกันแต่แค่คนละที่แต่พระประแดงเหมือนกันนั่นเองและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยก็ได้นะครับในโซนวัดมหาวงษ์นะครับกับที่โบสถ์บนหลวงพ่อบัวขาวนั่นเองนะครับสาธุทุกท่านนะครับนะ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่เอกจบอยู่ที่
บทบนหลวงพ่อบัวขาวครับ
สำโรงกลางเมืองพระประแดงนั่นเองนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดตามกันวันนี้หมดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอก ขลังเฮ้ยดูโคตรขลัง
ครับ อันนี้คือ original ครับแบบสุดๆ
ขนลุกอันนี้ขนลุกจริงๆพี่ อ๋อก็คือจะมีมีพวกพี่ๆเขาคอยมาบูรณะดูแลตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะพี่อ๋อดีจัง
ครับ
สาธุครับสาธุ